ชื่อทวิตีย์ วัชราภัยเทพาคำค่ะ บริษัท Department of Architecture ค่ะ คืออย่างทุกวันนี้อย่างที่เราก็เห็นว่าภัยพิบัติมันเกิดขึ้นดูเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วก็มันมีความจำเป็นที่จะต้องคนคนที่ได้รับประสบภัยเนี่ยต้องได้รับความช่วยเหลือจำนวนของผู้ที่ประสบภัยเนี่ยมันก็มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ แล้วก็แต่ว่าความจำเป็นเนี่ยมันต้องเข้าไปได้อย่างรวดเร็ว จริงๆก็คือคิดว่ามันรู้สึกดีที่เราได้ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่องค์ความรู้ต่างๆที่ จะสามารถไม่ใช่แต่ทำงานเพื่อคนที่มาจ้างเราเท่านั้น แต่ว่าได้ให้คืนกับสังคมด้วย คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็อยากให้ผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายได้มาช่วยเหลือกันตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมค่ะ